สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เรามาทำเมนูทะเลทอดบอกเลยว่าทำง่ายแป้งกรอบอร่อยมากๆ ขั้นตอนแรกเรามาผสมน้ำจิ้มหอยทอดทะเลกันเลยครับ ให้เราใช้ซอสพริกกับน้ำจิ้มไก่อย่างละ3ช้อนโต๊ะนะครับ ในสัดส่วน1ต่อ1นะครับเพื่อนๆ แล้วให้เราคนให้เข้ากันนะครับ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนแล้วไปผสมแป้งหอยทอดกันเลยครับ วันนี้ครัวสนามก็จะใช้เป็นแป้งหอยทอดหมีคู่ดาว ถุงสีส้มถุงนี้เลยนะครับ จะกรอบจะนุ่มก็อร่อยไม่งอเครื่องปรุงเลยนะครับ อร่อยครบจบในถุงเดียวเลยนะครับ แป้งหอยทอดหมีคู่ดาว 1 ถุงสามารถทำหอยทอดได้ถึง 30 จานเลยนะครับเพื่อนๆ แต่ผมจะใช้แป้งหอยทอดหมีคู่ดาวอยู่ที่ 10 ช้อนโต๊ะนะครับ ให้เราใส่น้ำเย็นจัด 200 ml ผสมกับแป้งแล้วคนให้เข้ากันเลยครับขนาดแป้ง 10 ช้อนโต๊ะนะครับ ยังสามารถทำหอยทอดทะเลได้ถึง 4-5 จานเลยนะครับเพื่อนๆ การันตีเลยครับว่าแป้งหอยทอดหมีคู่ดาวคุ้มจริงๆครับ คนแป้งเข้ากันดีแล้วนะครับ เราจะพักแป้งของเราไว้ 10 นาทีนะครับ ให้แป้งของเราอิ่มน้ำนะครับ แป้งของเราก็พักครบ 10 นาทีแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เรามาทำทะเลทอดกันเลยครับ ให้เราใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะครับ ให้เราใช้ไฟกลางในการทำนะครับ น้ำมันร้อนแล้วนะครับ ให้เราหยอดแป้งลงไป 1 กระบวยนิดๆนะครับ ตามด้วยหอยแมงภู่หมึกและกุ้งตามชอบเลยนะครับ ตอกไข่ไก่ใส่ลงไป 1 ฟองนะครับ แล้วเราจะทอดให้แป้งของเราสุกเหลืองกรอบทีละด้านนะครับเพื่อนๆ พอแป้งของเราสุกเหลืองกรอบทั้งสองด้านแล้วนะครับ ให้เราสับเป็นชิ้นๆเลยครับ แล้วให้เราผัดให้สุกดีเลยนะครับ ชอบกรอบมากกรอบน้อยแล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะครับ ตอนนี้ทะเลทอดของเราสุกดีแล้วนะครับ ตามด้วยถั่วงอกใส่ลงไปตามชอบเลยครับ เหยาะน้ำปลากับพริกไทยป่นลงไปเล็กน้อยนะครับ ผัดให้ถั่วงอกของเราสุกสลดเสร็จแล้วจัดเสิร์ฟเลยครับ เสร็จแล้วนะครับ เมนูทะเลทอดสูตรครัวสนาม สีสันสวยงามหน้าตาน่ารับทานมากเลยนะครับ ตัวแป้งหอยทอดจะมีความกรอบอร่อยรสชาติกลมกล่อมมากๆเลยนะครับ เมนูนี้นะครับบอกเลยว่าทำง่ายมากๆ เพียงแค่เพื่อนๆมีแป้งหอยทอดหมีคู่ดาวก็สามารถทำทะเลทอดแบบครัวสนามได้เลยนะครับ เมนูนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถนำไปทำทานกันได้ในครอบครัวนะครับ หรือจะนำสูตรครัวสนามไปทำขายต่อยอดสร้างอาชีพให้กับครอบครัวก็ได้นะครับ และถ้าเพื่อนๆสนใจแป้งหอยทอดหมีคู่ดาวถุงนี้นะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ห้างแมคโครและช่องทางออนไลน์ Shopee Lazada TikTok ได้เลยนะครับเพื่อนๆ วันนี้สวัสดีครับ สุดยอดมากครับ เมนูนี้